สาวมาไทยแล้วไปรับสาวดีกว่า ผมกำลังไปรับคุณนะกามิน รอสักครู่นะที่รักผมกำลังไป
잠깐만요, 여보. 갈게요.
음, 여기서 기다리고 있을게.
โอ้ย
ค่ะ ฉันจะรอที่นี่
เอ๊ะ เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
집 앞에서 우회전 하다가
เลี้ยวขวาหน้าบ้าน
쭉 오다가 좌회전 하면 돼.
ตรงไปและเลี้ยวซ้าย
ในหนึ่งวันผมคิดถึงคุณเป็นล้านครั้งเลยแต่อีกห้านาทีเนี่ยเราจะได้เจอกันแล้ว
하루에 백만 번이나 보고 싶었지만 오 분 후에 만나게 될 거예요.
찰리 바보.
ก็อยากบอกความจริงให้เธอรู้ I think I love you คิดยิ่งมั่นใจ 'cause I miss you วันไหนไม่เจอเธอแล้วใจมันจะละลาย ดูมันเดียวได้ แต่ใจมันรำร้องอยากพบเธอ I'm falling for you ไม่รู้เพราะอะไร now I need you รู้เพียงแค่
ระยะทางไม่สามารถกีดขวางความรักของเราได้ไกลแค่ไหนคือใกล้เพราะมีคุณยืนอยู่กลางใจผมในทุกเวลาเป็นพรหมลิขิตพรหมลิขิตที่บันไดชักใยมา
예? 예? 뭐라고?
ลืมไปแป๊บนึงนะครับ ลืมไปเลยว่ามีล่ามส่วนตัวให้มาช่วยจีบดีกว่าได้ยินข่าวลือว่า
소문을 들었습니다.
มีนางฟ้าลงมาจากสวรรค์
하늘에서 내려오는 천사가 있습니다.
คือคุณนี่เอง
그게 당신이에요.
I think I love you ยิ่งคิดยิ่งมั่นใจ 'cause I miss you วันไหนไม่เจอเธอแล้วใจมันจะละลาย
กามิน
아,
ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคในความรักของเราได้
우리의 사랑에 장애물이 될 수 있는 것은 무엇입니까?
จากนี้ขอให้เราอยู่คู่กันตลอดไป
우리 항상 함께하자.
Yes.
ผมรักคุณนะกามิน
사랑해요. 가민.
และคุณรู้สึกยังไงกับผม
그리고 저에 대해 어떻게 생각하세요?
음. 음.
มีเธอเคียงกาย